Hello สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook นะคะในการทำ ไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้น account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนค่ะ เห็นหลายคนนะคะ เป็นกังวลแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะว่า เออ ถ้าทำไปแล้วเนี่ย account จะปลอดภัยไหม account จะโดนเด้งจะโดนแบนหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้กล้าการันตีเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pump for dot com จากนั้นนะคะ ล็อกอิน password กับอีเมลเข้าไปเลยค่ะ การบริการให้เลือก Facebook คนไทยค่ะ ส่วนหัวข้อแพ็กเกจนะคะ อุ้มก็เลือก Like Post Facebook คนไทยค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ให้เรานำลิงก์ Facebook ที่เราต้องการจะทำไลค์มาใส่นะคะ เดี๋ยวต่อไปอุ้มจะสอนวิธีคัดลอกลิงก์นะคะ ก็ไปที่ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เลือกมาหนึ่งโพสต์ค่ะ ว่าเราต้องการจะไลค์อะไร สามารถทำได้ทั้งไลค์ status นะคะ ไลค์โพสต์ที่แชร์ ไลค์รูปภาพ กดคำว่าแชร์ที่ใต้โพสต์นั้นๆนะคะ จากนั้นมองหาคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปวางนะคะ ส่วนคำว่าจำนวนเนี่ย ก็ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำไลค์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ ของอุ้มมีอยู่ที่ ยี่สิบ ไลค์ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไลค์นะคะ เมื่อกี้อุ้มใส่ไปที่ หนึ่งร้อย นะคะ ยอดขึ้นไว เนียน แล้วก็ไม่จกตาด้วยค่ะ คนที่มาไลค์เป็นคนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Facebook นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ เป็นยังไงบ้างคะ จากที่อุ้มจับเวลานะคะ หนึ่งนาทีเนี่ย ยอดไลค์นะคะทยอยขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ได้ยอดจริงแบบไม่จกตานะคะ หากใครสนใจอย่ารอช้ารีบทักไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม follow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เวลาเพิ่มเพื่อนก็อย่าลืมพิมพ์ แอสไซน์ ด้านหน้าด้วยค่ะ ร้านนี้เนี่ยเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ ว่างตอนไหนสามารถทักไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายดึก เพราะว่าเขามีแอดมินนะคะ คอย standby รอตอบคำถามตลอดเวลาเลยค่ะ และที่สำคัญแอดมินร้านนี้ตอบไวมากๆด้วย เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ